ลัคนาราศี พิจิก นะมีใครพิจิกบ้างพิจิกครับพิจิกนะพิจิกเอ้ยมายัง พิจิกนะพิจิกนะ มีใครพิจิกบ้างจ้ามีใครพิจิกบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยเถอะ นะ พิจิกนะฮะพิจิกพิจิกมีใครพิจิกบ้างล่ะจ๊ะ พิมพ์ขึ้นมาให้ตัว นะฮะพิจิกนะเอ้า ลัคนาราศีพิจิก นะครับ ดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือเรียกง่ายๆว่าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีพิจิก จะย้ายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ นะฮะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า ตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิกไปอยู่กับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองแล้วก็ไปอยู่กับดาวราหู ในส่วนของข้อดีนั้นนะในส่วนของข้อดีนั้น ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ จะได้รับลาภผลการเงินการทอง นะครับลาภลอยนะดาวพุธจะย้าย27 กุมภานี้นะลาภผลการเงินการทองลาภลอย นะครับ นะบางทีก็ได้เงินแบบไม่คาดฝัน ได้เงินจากตรงนู้นตรงนี้ได้มาแบบฟลุกๆไม่คาดฝันอะไรทำนองนี้ แล้วงานเนี่ยก็จะขยับดีแต่จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาค่อนข้างที่จะมาก นั่นก็จะหมายถึงจะรู้สึกเหนื่อยๆกับเรื่องเอกสารสัญญาที่ต้องจัดการต้องเคลียร์ นะครับ ส่วนในด้านลบนั้นต้องบอกว่าการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนอยู่กับดาวคู่มิตรนะ เงินบางส่วนจะต้องเอาไปใช้หนี้หรือเราหงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน นี่คือชาวลัคนาราศีพิจิก จุกจิกหงุดหงิดใจกับเรื่องหนี้สิน อยากจะใช้จ่ายให้สบายสบายใจก็อยากแต่บางทีก็มีหนี้สินบางอันที่เราจะต้องจัดการแก้ไข อะไรอย่างนี้แหละ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธนั้นส่งผลในเรื่องความรักโดยทางอ้อม เพราะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครอง นั่นก็จะหมายความว่าจะนะครับ happy พูดคุยสื่อสารกันในทางที่ดีมากขึ้นกับคนรักหรือคู่ครอง ใครที่สื่อสารกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจ คุยกันไม่ค่อยเข้าหู ก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น อ้าวคุณเคพรสวัสดีครับคุณเคพรนะบอกว่าจริงค่ะอาจารย์เครียดเรื่องเงินนั่นแหละคุณเคพรนะโอเคนะครับ ถัดจากลัค